สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้มาพบกับน้องแอนหมัดมวยเช่นเคยนะคะ ก็จะมาวิเคราะห์มวยรักมวยชอบฝากพี่ๆเช่นเคยนะคะ เป็นศึกมวยมันวันศุกร์ณเวทีมวยชั่วคราวลานอนุสาวรีย์นะคะ โดยมวยนะคะจะเริ่มชกตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะทุกคนสามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ทางช่อง ทู โฟร์ ยู กด ยี่สิบสี่ นะคะ ค่ะก็ก่อนจะไปรับชมมวยรักมวยชอบนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามช่องให้หน่อยนะทุกคน หรือว่าใครที่เพิ่งเห็นคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยเนาะ โอเคค่ะ คู่นี้นะคะก็เป็นการพบกันระหว่างเพชรไทยแลนด์กับเพชรน้ำหนึ่งนะ คู่นี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ทับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์นะคะ เดี๋ยวไปดูทางด้านเพชรไทยแลนด์ก่อนเลยนะทุกคนก็เป็นมวยขวาฝีมือดีนะคะ ฝีมือครบเครื่องนะคะ เตะแรงต่อยแรงเหนียวแน่น บู๊ดุดันหมัดศอกแรงหลักหลักเหลี่ยมชั้นเชิงดีรวดเร็วคล่องแคล่วนะคะ ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับสู้ศึก ทีซีมวยไทยไปที่มวยภูธรภาคเหนือนะคะ ส่วนคู่ชกในวันนี้เพชรน้ำหนึ่งนะทุกคนก็เป็นมวย เป็นมวยที่ฝีไม้ฝีมือดีครบเครื่องนะคะ อาวุธหลากหลายหลักเหลี่ยมชั้นเชิงดีรวดเร็วนะทุกคนเนาะ ปั้มตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันเก๋าเกมนะคะ ออกตัวได้คล่องแคล่วรวดเร็วค่ะ ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับเพชรชลธารนะทุกคนที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะคะ ค่ะคู่นี้นะคะก็เป็นคู่มวยเอกที่ฝีไม้ฝีมือดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ เป็นมวยพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ทับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์นะคะ สำหรับคู่นี้ส่วนตัวชอบไปทางด้านเพชรน้ำหนึ่งนะทุกคนมองว่าวันนี้ดูมีอาวุธมากมายกว่านะคะ และดูใหญ่โตกว่าเนาะ สำหรับเพชรไทยแลนด์นะคะมองว่าวันนี้มาดูตัวเล็กกว่าและหลายไฟท์ที่ผ่านมานะคะเขาทำคะแนนได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะและยังห่างหายจากการชกไปหลายเดือนเลยนะคะ เลยมองว่าวันนี้สภาพร่างกายน่าจะยังไม่ฟิตเต็มที่พอเนาะในส่วนของเพชรน้ำหนึ่งนะคะ วันนี้มาดูโตกว่าใหญ่กว่า และคิดว่าจะได้ใช้อาวุธที่ตัวเองมีนะคะ เอาชนะทางด้านเพชรไทยแลนด์ไปได้ค่ะ ค่ะก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่มีครอบครัวแล้วอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ทางเข้าก็อยู่ทางหน้าช่องได้เลยค่ะแล้วมีข้อมูลข่าวสารมวยให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ แล้วยังมีกลุ่มมวยสดทุกคู่ทุกสนามด้วยค่ะ รับรองได้เลยนะคะ ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ